เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการกีฬาฟุตบอลไทยล่าสุดได้เกิดความสับสน และความไม่พอใจ ให้กับแฟนบอลไทย ทำให้เกิดกระแสว่าจะไม่เข้าชมเกมของทีมชาติไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรพลาด และมีความสำคัญมากในการพาทีมชาติไทยไปแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2030 เริ่มต้นจากการที่สมาคมฟุตบอลไทย ประกาศปลดมาซาทาดะ อิชิอิออกจากตำแหน่งกุนซือทีมชาติไทย เนื่องจากแนวทางการทำทีมไม่ตรงกันทำให้แฟนบอลบางส่วนไม่พอใจ และมีกระแสว่าจะไม่เข้าชมเกมของทีมชาติไทยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ที่มีทั้งเกมอุ่นเครื่องและฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเกมที่ 5 แต่ที่น่าสนใจคือมาซาทาดะ อิชิอิอดีตกุนซือทีมชาติไทย ได้โพสต์ข้อความลงบน IG Story อีกครั้งขอให้แฟนบอลร่วมกันเข้าสนามเพื่อส่งเสียงเชียร์นักเตะ ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ ในการพาทีมชาติไทยไปแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2030 มาซาทาดะ อิชิอิได้แสดงความเสียใจต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และเชื่อว่าประเทศไทยจะสามารถกลับมาเป็นหนึ่งเดียวได้อีกครั้งในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้ เขาได้อธิบายว่าเป้าหมายนี้ไม่ใช่ความฝันของคนเพียงคนเดียวแต่เป็นความฝันของคนไทยที่รักฟุตบอลทุกคน ซึ่งเป็นเหตุผลที่มาซาทาดะ อิชิอิอยากให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดและเชียร์นักเตะ ในสนามในการแข่งขันกับศรีลังกาในเดือนพฤศจิกายน และกับเติร์กเมนิสถานในเดือนมีนาคมปีหน้า และการแข่งขันในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ นี่เป็นความคิดเห็นของมาซาทาดะ อิชิอิที่อาจไม่ได้รับความยินยอมจากบางส่วน แต่เขากลับเชื่อว่าการเชียร์นักเตะ ในสนามจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในการเตรียมตัวสู่เป้าหมายใหญ่ ในอนาคต คุณคิดยังไงกับความคิดเห็นและการกระตุ้นเชียร์นี้ของมาซาทาดะ อิชิอิ คุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเชียร์นักเตะในสนาม มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่